นี่ครับดึกๆหาอะไรกินเหมือนเดิมครับ ก็เพิ่งมาเลย นี่ไง เมนูหน้าประตูมาแล้ว สั่งไปแล้ว เดี๋ยวมาลองกัน มาครับ ได้มาแล้ว นี่ครับ ได้มาแล้ว หอมๆ เดี๋ยวมาใส่ซอสกัน จัดไปครับ มายองเนส มะเขือเทศ แล้วก็พริกนะครับ ใส่สามอย่างเลย นวดๆหน่อย นวดครับ นวดๆเข้าไป เป็นเมนูอยู่หน้าประตูเลยครับ เขาบอกชาลิ้นด้วย หม่าล่านะครับ หอม เผ็ด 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 เผ็ดครับ มีความเผ็ดขึ้นมาแล้ว แต่หอมมาก ดูดิ โคตรดีเว้ย แต่ก็เหมือนสไปซี่เลยครับ แต่จะมีความเผ็ด ชา ชาแล้ว ดีครับ จับคู่ซอสสามอย่างครับ ถือว่าตัดรสได้ดี ชาลิ้น ชาลิ้นครับ ชาลิ้นเลยครับ รู้สึกได้ครับ ถ้าเกิดกินน้ำตามจะชัดเจนเลย ตอนนี้ก็ชัดเจนครับ เริ่มชาลิ้น ทีละสองไป โคตรดี อารมณ์เดียวกับสไปซี่ครับ แต่ว่ามันกลิ่นที่หอมกว่านะ ไปครับ สุดท้าย รูดสาม สุดยอดครับ